นกเยอะมากเลยครับ เป็นสมัยก่อนนะครับเนี่ย เป็นสมัยก่อนๆนะครับ ปืนแก๊ปแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหาขายนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นอนุรักษ์หมดแล้วนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็จากเมื่อเช้าไปยามลอบดักกุ้งมาแล้วนะครับ ก็พอได้ลูกเหยื่อมานะครับ เดี๋ยวมาตกปลาในร่องสวนนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองลูกกุ้งตกนะครับว่าปลานิลมันจะกินหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะตกปลานะครับ เดี๋ยวไปหาแผนสำรองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้หน่อยนะครับ น่าจะออกเยอะอยู่นะครับ ฝนตกเยอะนะครับ น้ำเต็มคลองหมดแล้วนะครับ ฝนตกติดต่อเนื่องหลายวันนะครับ เดี๋ยวไปดูแต่ไผ่หวานนะครับ ก็วันอังคารบริษัทลูกชายหยุดนะครับ ลูกชายจะพาหลานมาเที่ยวหาดนะครับ ก็เลยมาหาอาหารพื้นบ้านไว้ให้ลูกชายกินหน่อยนะครับ เพราะว่าในกรุงเทพในเมืองของกินบ้านๆเนี่ยที่หายากนะครับ ของสดๆนะครับ อันนี้สดจากสวนเราเองนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้กันนะครับ ดูก่อนนะครับว่าจะมาไหมนะครับ มาช่วงนี้ก็ยุงเยอะๆนะครับ กัดเจ็บไปหมดแล้วนะครับ ชื้นนะครับ ต้นไม้มันเยอะ เอาดูก่อน ไม่ใช่ชาวบ้านเอาไปกินหมดแล้ว เมื่อกี้ไปตักฝั่งโน้นมารอบแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ยุงมันเยอะ ต้นไม้มันเยอะนะครับ กลัวสัตว์มีพิษ ฝั่งนี้ไม่ออก แต่ดีได้ฝั่งนู้นมาอยู่ ฝั่งนี้น่าจะโดนขโมยหมดแล้ว หน่อไม้ก็พอได้นะครับ พอได้กินอยู่นะครับ ถือว่าน้อยนะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วนี่เยอะเลยครับ ปีนี้ออกน้อยอยู่ แต่พอได้กินนะครับ ไปเยอะก็กินไม่ทันนะครับ ใช้เป็นเหยื่อลูกกุ้งนะครับ ตกนะครับ ก็ไส้เดือนเก่า ไส้เดือนเก่าก็เหลือมาอยู่นะครับ มาวันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ เงียบมากเลยนะครับ ไม่นิ่งไม่กินเลย ไปไหนหมดปลาวันนี้ แดดไม่ออกด้วยนะครับ ชื้นๆ นะครับวันนี้ ปลานิลไปไหนหมด เมื่อก่อนเยอะเยอะ เหมือนน้ำมันแห้งนานนะครับ ร่องน้ำปีนี้ ทุกปีนี่น้ำมันไม่แห้งนะครับ มันจะเต็มตลอด ปีนี้น้ำมันน้อยครับ นี่น้ำใหม่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นน้ำฝนนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวย้ายไปต้นไผ่นะครับ ย้ายหมายแล้วนะครับ ที่นั่งอยู่ด้านในโน้นนะครับ เงียบกริบนะครับ เดี๋ยวมานั่งข้างนอก แต่ตรงนี้มันทึบนะครับ ยุงมันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวดูนั่งสักพัก ถ้าไม่ได้ก็คงเข้าบ้านแล้วครับ ได้หน่อมงหน่อไม้แล้ว รอลุ้นโชคกันตอนเย็นนะครับ ว่าจะมีโชคมีหมานหรือเปล่านะครับ ยุงเยอะมากครับ เดี๋ยวต้องก่อไฟไล่ยุงหน่อยนะครับ เงียบมากเลยนะครับวันนี้ กุ้งก็ไม่กิน เหยื่อครอบจักรวาลก็ไม่กิน ไส้เดือนก็ไม่กิน ครับ ก็สำหรับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็วันนี้คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ปลานะครับ มาเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ อย่าว่ากันนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ